Hỏi gì đi? Hỏi gì đó?
อุ้ยจริงจังนะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Channel White Bird จ้า วันนี้นะคะ นกจะพาทุกคนมาดูกันว่า นกจะไม่ขำจะเป็นยังไงกันเนาะวันนี้เราจะพาทุกคนมาคลายเครียดเนาะเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเครียดอะไรกันมาเยอะสำหรับชีวิตที่ผ่านมาวันนี้ฝนตกนะคะไม่ได้ออกไปที่ไหนเลยคือมันตกตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยคือคลิปนี้พวกนี้จะเป็นคลิปที่แบบ มีพี่คนหนึ่งนะคะ เขาจะเป็นกลุ่มที่แบบเขาจะส่งเรื่องตลกกันมาให้กันดูอะทุกคนมาค่ะทุกคน เราจะเข้าไป ดูกันเนาะว่า คลิปที่เขาส่งมาให้อะตลกขนาดไหน มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูคลิปแรกกันเลยนะคะที่เขาส่งมาให้นกดูเนาะ
I, mm, I step on it, I look,
คลิปเต้นทุกคน ยังไม่เท่าไหร่นะ อืม ถ้าเต้นเขาเท่เนาะเออ ถ้าเต้นเท่ได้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 อยู่ได้แต่ไม่ขำนะทุกคนไม่ต่อไปกันเนาะ โอ้ อยากกินไอติม โอ้ยไม่มีไอติมอ่ะ เอาพระเจ้าจอด อ้าวไม่มีกลวย บ๊ายบาย อ้าวไม่ได้ไอติมอ่ะ เอ้า โอปป้า เออโอ้ หล่นอ๋อหล่น โอ้ยหล่นหาโอ้ลูกเอ้ย โอ้ได้กินแล้ว ได้ยังเนี่ย เออ ได้กินแล้วได้กินแล้วเอาบ๊ายบาย เอาให้ไฟด้วยเอ้ย อันนี้ อืม ถือว่าได้นะ แต่ยังไม่ขำทุกคน น่าเอ็นดูมากกว่า เออ น่าเอ็นดูนะทุกคนอันเนี้ย น่าสงสารนะ ไม่ได้กินไอติมสักทีอย่างเงี้ย ใช่ไหมทุกคน เป็นเราอย่างเงี้ย ถ้าไปซื้อไอติมร้านนี้กว่าจะได้กินน่ะเนาะ เออ ก็ต้องถือกลวยเปล่าๆรอไปพักหนึ่งอ่ะ พ่อค้าหลอกไง ไหนลองมาดูคลิปนี้สิ อุ้ย
Oh, wis angel, angel. Angel, angel. Angel temen tuturamu, angel temen tuturamu. Oh, wis angel, angel.
ตีนติด
Angel, angel.
ตีนติด เอาออกไม่ได้ทุกคน
Angel temen tuturamu, angel temen tuturamu. Oh, wis angel, angel.
โอ้ย เวรกรรมก็จะโชว์พาว
Angel.
เท้าติดเลยแม่ ไอ้บ้าเอ้ย ไหนมาดูคลิปต่อไปดิ
อืม
ทำอะไรกันอะอะไรแกล้งพ่อเหรอ ลูกอุ้ม แต่ลากขาแม่ไปนอน เออ เออ ได้ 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 อืม อันนี้ถือว่าได้ เฮ้ย แต่นกก็ไม่โดน ไม่เคยโดนทำแบบนี้เนอะ ไหน ดูคลิปอะไรดีเนี่ย อันไหนอีก
อืม
โอ้ย เด็กน้อย ห่มผ้าให้พ่อเขาหรือไง เออ อุ้ย อ๋อ ถีบพ่อตกเตียงอะทุกคน เอ้ย สงสัย จะโกรธพ่อเนาะ อันนี้ไม่ขำเท่าไหร่อะทุกคน ไม่ ไม่ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อันเนี้ย ไหน ไปดูคลิปต่อไปสิ น้องคันอะ เกาแบบดุยดุย อ๋อน่ารักเนาะ โอ้ยไหนอีกรอบสิ โอ้ยเขาคันหลัง อ่ะน่ารักอะเอออันนี้น่ารักทุกคนอันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก อันนี้น่ารักมากกว่าอันนี้เป็นคลิปอะไรเนี่ย
Don't laugh.
อ๋อเขาเล่นเกมกันอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อเล่นเกมเทไป <laughs> อุ้ยถ้า อุ้ยถ้าเราเจอแบบนี้มั่งจะทำไงวะเนี่ยกูคงสำลักแป้งอ่ะเออทุกคนใช่ไหม คงสำลักแป้งอ่ะ ไม่ไหวกูจะเอาคืน <laughs> แบบนี้กูจะเอาคืนอ่ะดูคลิปต่อไปกัน โกนผมเหรอ ไหนอีกรอบอ่ะไม่ทันเข้าใจอ่ะ <laughs> อ๋อเข้าใจแล้วเออเข้าใจแล้วทุกคนอันนี้เขาแบบ น้องเขาไปตัดผมมาเนาะแล้วก็แบบอืมโกรธให้ช่างแล้วมองบนเงี้ย เอออะไรแบบอะไรอยู่ตรงหัวกูวะอะไรเงี้ยคงจะไม่ชอบตัดผมมั้งทุกคนสำหรับเด็กๆอะลูกชายนะไปตัดผมนะโอ้ยเป็นชั่วโมงอะกว่าจะตัดเสร็จหัวก็เล็กนิดเดียวอ่ะดูคลิปต่อไปทุกคน อ๋อไม่ยอมตัดเล็บโอ้ย นางเมียวไม่ยอมตัดเล็บ อ๋อเข้าใจแล้ว อันนี้ก็ไม่ค่อยขำเท่าไหร่นะทุกคนไหนมีคลิปอะไรอีกเนี่ยลองดูสิ มีอีกคลิปเดียว อ๋อวันเกิด ไหนอีกรอบสิ เออ เออคลิปนี้ได้นะทุกคน เออเป่าเค้กแบบ มันจะดับไหมเนี่ย มันก็ไม่ดับสิใช่ไหมทุกคน ลมมันขึ้นหน้าผากหมดเลย มันจะไปดับได้ยังไงล่ะหนู เออ หมดแล้วทุกคน ก็มีบางคลิปนะ ที่แบบตลกมาก แล้วก็มีบางคลิปที่แบบ เออ ก็ ก็ ก็น่าเอ็นดูนะ อะไรอย่างเงี้ยทุกคน มันก็ยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่โดนใจเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันเนาะทุกคนว่าพี่เขาจะส่งคลิปอะไรมาให้เราดูอีก เดี๋ยววันนี้นกต้องขอไปก่อนนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับ Channel white bird นะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปดีๆ พบกันคลิปหน้าจ้ะ